ดูดวงปี 2566 สรุปดาวสำคัญย้ายราศีในปี 2566 ดาวเสาร์ย้ายเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ 1 มีนาคม 2566 ดาวพฤหัสบดีย้ายเข้าสู่ราศีเมษในวันที่ 19 เมษายน 2566 ดาวราหูย้ายเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 17 ตุลาคม 2566 ดาวมฤตยูย้ายเข้าสู่ราศีพฤษภในวันที่ 8 มีนาคม 2566 และจะอยู่ในตำแหน่งราศีพฤษภไปจนถึงวันที่ 18 กรกฎาคม ปี 2572 ดูดวงปี 2566 ราศีสิงห์ผู้ที่เกิดระหว่างวันที่ 17 สิงหาคม ถึงวันที่ 16 กันยายน หรือผู้ที่มีลัคนาราศีสิงห์ ในปี 2566 นี้ ดาวเสาร์ ดาวพฤหัสบดี และดาวราหู ซึ่งเป็นดาวสำคัญมีการย้ายราศี โดยผลของการย้ายของดวงดาวที่มีต่อชาวลัคนาราศีสิงห์มีดังนี้ ดาวเสาร์เป็นดาวตัวแทนในเรื่องของคู่ศัตรู อุปสรรค ปัญหาของคนลัคนาราศีสิงห์ ตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันที่ 1 มีนาคม 2566 ดาวเสาร์อยู่ในตำแหน่งราศีมังกร เป็นตำแหน่งอริ หมายถึงการเกิดขึ้นของศัตรู อุปสรรคปัญหา โดยดาวเสาร์ในตำแหน่งราศีมังกรถือเป็นตำแหน่งเกษตรในทางโหราศาสตร์ หมายถึงตำแหน่งที่มีความมั่นคงเข้มแข็ง ส่งผลให้ชาวราศีสิงห์จะพบเจอกับคู่ศัตรูที่มีพลังเหนือกว่า หรือจะพบกับปัญหาอุปสรรคในชีวิตค่อนข้างมาก ไม่ว่าคนลัคนาราศีสิงห์จะทำสิ่งใดก็มักพบกับปัญหาอุปสรรค เจอปัญหาคู่ศัตรูคู่ขัดแย้ง ตัวอย่างเช่นปัญหาในเรื่องการงาน หนี้สิน ตลอดจนถึงเรื่องของสุขภาพ ชีวิตความเป็นอยู่ อย่างไรก็ตามมีเกณฑ์ทางโหราศาสตร์ กล่าวไว้ว่า ดาวเสาร์ซึ่งเป็นตัวแทนในเรื่องศัตรูคู่อริ เมื่อย้ายเข้าสู่เรือนอริเช่นเดียวกัน ก็จะส่งผลให้โทษทุกข์ให้ผลได้อย่างไม่เต็มที่ กลายเป็นโอกาสที่ดีคือ จะช่วยสร้างเสริมพลังให้กับชาวลัคนาราศีสิงห์ในเรื่องของการแข่งขันต่อสู้กับอุปสรรคปัญหาต่างๆ ดังนั้นชาวลัคนาราศีสิงห์ที่มุ่งมั่นต่อสู้กับปัญหาอุปสรรคทั้งหลาย มักจะได้ผลสำเร็จในชีวิตในท้ายที่สุด ตัวอย่างเช่น หากคนลัคนาราศีสิงห์ได้รับมอบหมายงาน ก็จะเป็นงานที่ต้องใช้กำลังแรงกายแรงใจอย่างมากในการทำ อย่างไรก็ตามหากมีการต่อสู้ฝ่าฟันทำงานไปก็จะสามารถประสบความสำเร็จได้ในงานนั้น อีกทั้งจะได้รับการยอมรับได้รับผลตอบแทนในเรื่องของการเงินและชื่อเสียงตามมา หรือหากช่วงเวลาที่ผ่านมาชาวราศีสิงห์มีการก่อภาระหนี้สินเพิ่มมากขึ้น หนี้สินเหล่านั้นก็จะสามารถค่อยๆทยอยชำระหนี้สินไปได้ ในท้ายที่สุดก็จะสามารถชำระหนี้สินได้หมด จากนั้นเมื่อหลังจากวันที่ 1 มีนาคม 2566 เป็นต้นไป เมื่อดาวเสาร์ย้ายไปเล็งดวงชะตาในตำแหน่งเรื่องของคู่ครองหุ้นส่วน ถือว่าเป็นตำแหน่งที่ไม่ดี และส่งอิทธิพลในเรื่องของความทุกข์ความกังวลใจ อันมาจากเรื่องของคู่ครองหุ้นส่วน โดยคนลัคนาราศีสิงห์นั้น หากมีคู่อยู่แล้วก็ต้องระวังเรื่องของปัญหาชีวิตคู่ โดยเฉพาะปัญหาเรื่องที่จะไม่พอใจเกี่ยวกับเรื่องต่างๆ เช่นเรื่องของความคิดเห็นที่ไม่ตรงกัน วิธีคิด วิธีใช้ชีวิต วิธีการใช้เงินที่แตกต่างกัน โดยในช่วงต้นคนลัคนาราศีสิงห์ก็คงใช้วิธีอดทนยอมให้คนรักไปก่อน แต่เมื่ออดทนไปเรื่อยๆ ก็จะเริ่มรู้สึกว่าทุกข์ใจ จนถึงขีดสุดก็จะกลายเป็นการเริ่มต้นทะเลาะเบาะแว้งและมีโอกาสถึงขั้นเลิกลากันไปได้ หรือความทุกข์ความกังวลใจที่มาจากคนรัก อาจจะเป็นเรื่องของสุขภาพของคนรัก ปัญหาเรื่องหนี้สินทางการเงินที่มีมาจากเรื่องของคนรัก ทำให้คนลัคนาราศีสิงห์จะรู้สึกว่ามีความทุกข์ความกังวลใจตามไปด้วยกับคนรัก นอกจากนี้ คนลัคนาราศีสิงห์จะต้องระวังในเรื่องของความขัดแย้งเกี่ยวกับเรื่องของความสัมพันธ์ ในเรื่องของหุ้นส่วน การทำธุรกิจในลักษณะที่เป็นการร่วมหุ้นร่วมลงทุนทั้งหลาย เพราะมีโอกาสที่จะเกิดปัญหาในรูปแบบต่างๆ เช่นการถูกหุ้นส่วนโกง การแบ่งผลประโยชน์ที่ไม่ลงตัว หรือหุ้นส่วนป่วยมาช่วยงานในธุรกิจไม่ได้ ส่งผลให้เกิดปัญหาต้องลงมือทำมากขึ้น หรือผลตอบแทนจากการลงทุนไม่เป็นไปตามที่คาดหวัง อาจมีปัญหาเรื่องของกฎหมาย คดีความ ทำให้ธุรกิจประสบปัญหา สำหรับอิทธิพลของดาวพฤหัสบดีที่มีต่อดวงชะตาคนลัคนาราศีสิงห์นั้น เนื่องจากดาวพฤหัสบดีเป็นตัวแทนในเรื่องของบุตรหลาน บริวาร ความรัก การเริ่มต้นใหม่ รวมไปถึงเรื่องของสุขภาพของคนลัคนาราศีสิงห์ ตั้งแต่ในช่วงต้นปีจนถึงวันที่ 19 เมษายน 2566 ดาวพฤหัสบดีอยู่ในตำแหน่งมรณะ ได้ตำแหน่งเกษตร เป็นตำแหน่งที่ไม่ดีกับดวงชะตาคนลัคนาราศีสิงห์ โดยเฉพาะเรื่องของการต้องระวังการล้มป่วย การเกิดอุบัติเหตุ การจากไปของคนในครอบครัว ไม่ว่าจะเป็นผู้ใหญ่ภายในบ้าน รวมไปถึงขอให้ระวังเรื่องสุขภาพและอาการป่วยของลูกหลานภายในบ้านไว้ด้วย ดาวพฤหัสบดีในเรือนมรณะต้องระวังเรื่องอุบัติเหตุ การล้มป่วย การเข้าโรงพยาบาล การรักษาไม่เป็นผล เจอแพทย์ไม่ตรงกับโรค การรักษาทางการแพทย์ไม่คืบหน้า นอกจากนี้เรือนมรณะยังหมายถึงการพลัดพรากจากคนรักหรือคนในครอบครัว ตัวอย่างเช่นการพลัดพรากจากบุตรหลานภายในบ้านที่อาจจะโยกย้ายไปเรียนหรือไปทำงานไกลบ้าน หรือแยกกันไปมีครอบครัว จากนั้นเมื่อผ่านวันที่ 19 เมษายน 2566 เป็นต้นไปจนถึงสิ้นปี ดาวพฤหัสจะย้ายไปยังราศีเมษ ซึ่งเป็นตำแหน่งที่ดีกับดวงชะตาของคนลัคนาราศีสิงห์ ทำให้ดวงชะตาของราศีสิงห์พลิกกลับจากร้ายกลายเป็นดี โดยตำแหน่งของดาวพฤหัสบดีในราศีเมษนั้นถือเป็นตำแหน่งสุภะ หมายถึงความก้าวหน้าในชีวิต เรื่องของชื่อเสียง การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง การที่ผู้ใหญ่กลับมาให้การสนับสนุน อีกทั้งปัญหาเรื่องสุขภาพที่เคยมีก็จะกลับมาดีขึ้น ในด้านการงานก็จะเป็นช่วงที่ลูกน้องบริวารให้การสนับสนุนดี เป็นช่วงเวลาที่คนลัคนาราศีสิงห์จะได้เริ่มต้นงานหรือโครงการใหม่ๆ อาจมีการใช้เทคโนโลยีนวัตกรรมในการทำงาน หรือมีการปรับปรุงระบบระเบียบวิธีการทำงาน ทำให้คนลัคนาราศีสิงห์ทำงานด้วยความกระฉับกระเฉง ชีวิตมีความสดใสเหมือนได้เริ่มต้นใหม่ อีกทั้งจะเป็นช่วงเวลาที่คนลัคนาราศีสิงห์จะเริ่มคิดถึงเรื่องของการพัฒนาตัวเองในรูปแบบต่างๆ ตัวอย่างเช่นการไปศึกษาอบรมเพื่อพัฒนาตัวเอง หรือมีโอกาสได้ทุนการศึกษา หรือการที่ทำงานส่งไปดูงานในสถานที่ไกลๆ ตัวอย่างเช่น การไปดูงานยังต่างประเทศ ในส่วนของด้านสุขภาพนั้น สุขภาพที่เคยมีปัญหาอยู่จะพลิกกลับมาแข็งแรง มีความก้าวหน้าในการรักษามากขึ้น ความทุกข์กังวลใจที่เกี่ยวข้องกับสุขภาพของญาติผู้ใหญ่ ตัวเองรวมไปถึงคนในครอบครัวจะเริ่มผ่อนคลายลงไป และในช่วงนี้หากมีปัญหาในเรื่องกฎหมายคดีความใดๆก็จะมีโอกาสชนะ เนื่องจากดาวพฤหัสบดีกลับมาส่งผลให้คนลัคนาราศีสิงห์ประสบความสำเร็จตามเป้าหมายที่ตั้งไว้ทุกประการ สำหรับดาวราหูซึ่งเป็นตัวแทนในเรื่องของคู่ครอง ความรักและหุ้นส่วนของคนลัคนาราศีสิงห์นั้น ตั้งแต่ต้นปีจนถึงวันที่ 18 ตุลาคม 2566 ดาวราหูอยู่ในตำแหน่งราศีเมษภพสุภะหมายถึงความก้าวหน้าชื่อเสียงความสำเร็จ ดังนั้นคนลัคนาราศีสิงห์จะดวงดีเนื่องจากการที่คู่ครองคนรักหุ้นส่วน จะคอยสนับสนุนช่วยเหลือให้เกิดความก้าวหน้าประสบความสำเร็จ และรวมไปถึงเรื่องของการที่จะมีชื่อเสียง การได้รับรางวัล การเลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่ง จะมีการพัฒนาตัวเองเปลี่ยนแปลงไปสู่เป้าหมาย เช่นการศึกษาต่อ การคิดขยับขยาย เริ่มต้นครอบครัว ในด้านการทำงานและการทำธุรกิจ หุ้นส่วน การร่วมหุ้น ร่วมลงทุนจะประสบความสำเร็จ ได้รับการยอมรับจากลูกค้าและคนทั่วไป มีโอกาสได้ติดต่อค้าขายกับชาวต่างชาติ หรือมีการค้าขายแบบออนไลน์ ในด้านความรัก มีคำกรกล่าวไว้ว่า มัวเมาทายราหู ดังนั้นคนลัคนาราศีสิงห์มีโอกาสที่จะหลงคนรัก อาจเป็นเพราะว่าคนรักของคุณคอยให้การช่วยเหลือทำให้เกิดความก้าวหน้าในชีวิต รวมไปถึงการได้ชื่อเสียง ความสัมพันธ์ของคุณกับคนรักยังมั่นคงดี รวมไปถึงยังมีโอกาสที่จะได้เดินทางไกลไปยังต่างประเทศร่วมกับคนรักของคุณอีกด้วย ส่วนคนโสดจะมีโอกาสได้พบเจอคนที่ถูกใจ อาจจะเป็นคนที่อยู่ไกลกันหรือเป็นชาวต่างชาติ ส่วนคนที่มีความรักอยู่แล้ว ความรักก็ถือว่าเป็นไปได้ด้วยดี สิ่งที่ต้องเตือนให้ระวังคือ ดาวราหูอาจทำให้เกิดความเสียหายในเรื่องของชื่อเสียง การสูญเสียเครดิตระหว่างหุ้นส่วน การร่วมหุ้นร่วมทุนทางธุรกิจ ส่วนในเรื่องของชีวิตส่วนตัวก็ต้องระวังปัญหาเรื่องของการอยู่ห่างไกลกับคนรักด้วยเรื่องการงาน การศึกษาต่อ รวมไปถึงต้องระวังการเสื่อมเสียชื่อเสียงในเรื่องของชู้สาว จากนั้นในช่วงปลายปีตั้งแต่วันที่ 17 ตุลาคม 2566 เป็นต้นไป ดาวราหูจะย้ายไปยังตำแหน่งราศีมีน ถือเป็นตำแหน่งมรณะ เนื่องจากดาวราหูหมายถึงคู่ครองหุ้นส่วน ดังนั้นในช่วงปลายปี คนลัคนาราศีสิงห์ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพอุบัติเหตุของคู่ครองหุ้นส่วนของคุณ รวมไปถึงอาจจะกระทบไปถึงปัญหาเรื่องการเงิน เกิดการขัดแย้งเรื่องผลประโยชน์ ปัญหาเรื่องหนี้สินที่มาจากคนรักหรือหุ้นส่วน ส่วนดาวมฤตยู ดาวแห่งภัยอาเพศนั้น เป็นการแสดงกรอบใหญ่ๆของชีวิตของคนลัคนาราศีสิงห์ โดยในช่วงต้นปี 2566 ดาวมฤตยูยังส่งผลในเรื่องการพัฒนาตัวเอง ไปสู่ความสำเร็จในชีวิต ซึ่งอิทธิพลแบบนี้เป็นมา 7 ปีแล้ว ดังนั้นคนลัคนาราศีสิงห์น่าจะมีการพัฒนาการในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงชีวิตที่แสดงออกอย่างชัดเจน เช่นบางคนอาจเรียนจบการศึกษา บางคนมีการเริ่มต้นทำงาน หรือเริ่มเรียนต่อในระดับที่สูงขึ้น มีการโยกย้ายในเรื่องของสถานที่ทำงาน มีการเปลี่ยนแปลงเรื่องของสถานะความเป็นอยู่ในชีวิตที่มีความก้าวหน้าไปอีกขั้น จากนั้นเมื่อผ่านวันที่ 8 มีนาคม 2566 เป็นต้นไป เป็นระยะเวลา 7 ปี ดาวมฤตยูจะย้ายไปส่งอิทธิพลในเรื่องของการงานเป็นหลัก ดังนั้นคนลัคนาราศีสิงห์ควรเตรียมพร้อม รับการเปลี่ยนแปลงในเรื่องของรูปแบบวิธีการทำงาน การเปลี่ยนแปลงตำแหน่งหน้าที่ รวมไปถึงเรื่องของความสัมพันธ์กับคู่ครอง การลงทุนในลักษณะหุ้นส่วน โดยมีโอกาสที่คนลัคนาราศีสิงห์ที่ทำงานประจำจะมีการเปลี่ยนแปลงรูปแบบการทำงาน ตัวอย่างเช่น หากทำงานเอกชนอยู่ก็กลายมาเป็นรับราชการหรือทำงานรัฐวิสาหกิจ หรือออกมาทำธุรกิจทำงานในรูปแบบฟรีแลนซ์ ซึ่งในช่วงแรกคงสร้างความเปลี่ยนแปลงให้ชีวิตคนลัคนาราศีสิงห์มากพอสมควร นอกจากนี้ยังมีเกณฑ์ในเรื่องของการเปลี่ยนแปลงของคนทำธุรกิจในรูปแบบหุ้นส่วน เช่น ทำธุรกิจร่วมหุ้นอยู่ อาจต้องแยกมาทำเอง หรือหุ้นส่วนป่วยต้องหาคนร่วมหุ้นคนใหม่ หรือคนลัคนาราศีสิงห์อาจมีการเริ่มต้นทำธุรกิจใหม่กับครอบครัวหรือคนรัก หรือคนรักได้รับมรดกได้ผลประโยชน์จากสิ่งที่เสียหาย ถึงขั้นเปลี่ยนแปลงชีวิตทั้งครอบครัว โดยสรุปในดวงชะตาของปี 2566 นี้ ในช่วงต้นปีคนลัคนาราศีสิงห์ต้องระวังในเรื่องของสุขภาพของตัวเองและคนรอบข้าง มีเกณฑ์ในเรื่องของการสูญเสียญาติผู้ใหญ่ โดยหลังจากเดือนเมษายนเป็นต้นไป ดวงชะตาน่าจะพลิกผันกลับมาดีขึ้น แต่ในช่วงปลายปีต้องระวังสุขภาพ รวมไปถึงเรื่องของการขัดแย้งระหว่างคู่ครองหุ้นส่วน ระวังเรื่องของการเสื่อมเสียชื่อเสียงปัญหาชู้สาว ที่จะทำให้ชื่อเสียงของคนลัคนาราศีสิงห์แย่ลง